วันนี้เก็บบรรยากาศ breakfast ของทางโรงแรมเล็กๆ น้อยๆ มาฝากให้เพื่อนๆ ชมกันนะคะ ปกติอยู่บ้านคือแบบไม่ชอบกินออมเล็ตเลยนะคะ ทุกคนทำกินเองก็ไม่อร่อยแต่แปลกมากมาอยู่ที่โรงแรมนะคะ ชอบกินเฉยเลย แล้วรู้สึกว่าเขาทำกินอร่อยไม่เหมือนทำกินเองจริงๆ ค่ะ นี่อิงมาอยู่ที่โรงแรมเกือบ 10 วันแล้วนะคะ เชื่อไหมอิงกับลูกสาวคือกินออมเล็ตทุกวันเลยค่ะทุกคนค่ะ นอกจากออมเล็ตแล้วอิงก็กินก๋วยเตี๋ยวของโรงแรมแทบทุกวันเหมือนกันค่ะ เขาก็จะจัดเป็นชามเล็กๆ แบบนี้ไว้ให้เราหยิบเองนะคะ แล้วพี่พนักงานก็จะตักน้ำซุปให้ค่ะ ผักสลัดเอยผลไม้เอยก็คือมีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ อิงเห็นช่วงนี้ผลไม้ที่มีทุกวันไม่ขาดเลยก็คือแตงโมนะคะ อิงจองห้องพักไปในราคาคืนละ 2,200 นะคะ เป็นราคาที่รวมอาหารเช้าสำหรับ 2 ท่านแล้วค่ะ ห้องอาหารของเขาก็จะเปิดตั้งแต่6โมงครึ่งจนถึง 10โมงครึ่งทุกวันนะคะ station อาหารก็จะเป็นการเดินตักแบบบุฟเฟ่ต์ค่ะ ทั้งอาหารเช้าแบบไทยแล้วก็อาหารนานาชาติค่ะ จริงๆที่ถ่ายมาให้เพื่อนๆชมกันก็เป็นแค่บางส่วนนะคะ ทุกคนอันนี้ที่เป็นแบบอาหารไทยแล้วอิงตักกินอะนะซุปพวกมันฝรั่งเบคอนอะไรแบบนี้อิงก็จะไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าอิงไม่กินค่ะไหนที่อิงกินอิงก็จะเปิดแล้วก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูกันเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ข้อเสียสำหรับห้องอาหารที่นี่ส่วนตัวของอิงนะคะ มองว่ามันค่อนข้างเก่าไปนิดนึงค่ะ เหมือนโรงแรมน่าจะเปิดมาหลายปีมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ห้องอาหารนะไม่ได้built-in ใหม่นะคะ ห้องอาหารของเขาก็จะไม่ได้มีความ modern หรือว่าทันสมัยอะไรมากมายนะคะ แต่ก็โอเคนะคะ เพราะว่ามันเป็นห้องอาหารที่เปิดนะคะ ค่อนข้างโล่งโปร่งลมพัดเย็นสบายดีค่ะ